ตามปกติแล้วค่ะ เราจะหายใจผ่านทางจมูกนะคะ บริเวณนี้เพื่อเข้าทางหลอดลมค่ะ การผ่าตัดเจาะคอเพื่อเปิดท่อทางเดินหายใจใหม่ หมอจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นท่อช่วยในการหายใจนะคะ ผ่าตัดผ่านตรงบริเวณหลอดลมหน้าคอค่ะ แล้วก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปบริเวณนี้เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถหายใจบริเวณหน้าคอได้ค่ะ ข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะคะ ข้อแรกคือผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะ เช่นมีปัญหาคอตีบหรือว่ามะเร็งที่กล่องเสียงค่ะ อันดับที่ 2 ถ้าผู้ป่วยไม่สามารถไอเอาเสมหะออกมาได้ เนื่องจากมีภาวะปอดอักเสบรุนแรง ผู้ป่วยจำเป็นที่จะต้องมีการเจาะคอค่ะ เพื่อช่วยในการที่จะดูดเสมหะจากบริเวณปอดออกไปให้ทั้งหมดนะคะ อันดับที่ 3 ค่ะ ถ้าผู้ป่วยมีปัญหาเกี่ยวกับการบาดเจ็บทางสมอง ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองตีบ หรือว่าแตก แล้วผู้ป่วยไม่สามารถที่จะหายใจเองได้ และจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ เราก็จะทำการเจาะคอเพื่อที่จะต่อกับเครื่องช่วยหายใจค่ะ ผู้ป่วยจึงจะสามารถหายใจตามเครื่องได้ การดูแลผู้ป่วยที่ได้รับการเจาะคอเมื่อกลับไปที่บ้านแล้วนะคะ อันดับแรกคือการจัดสภาพแวดล้อมให้ผู้ป่วยนะคะ เนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้หายใจทางจมูกแล้ว ดังนั้นการปรับอุณหภูมิหรือว่าการป้องกันสิ่งสกปรกเนี่ยก็จะไม่สามารถทำได้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องจัดอุณหภูมิในห้องให้ไม่เย็นจนเกินไปนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้ปอดอักเสบ รวมถึงไม่ควรอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อยู่ในชุมชนแออัดเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ และถ้ามีบุคลากรหรือว่าคนในบ้านที่ไม่สบายเป็นหวัด ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะใกล้ชิดผู้ป่วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผู้ป่วยติดเชื้อได้ง่ายค่ะ ข้อ 2 การดูแลแผลเจาะคอนะคะ เราจะต้องทำความสะอาดแผลเจาะคอเช้าและเย็นค่ะ โดยการเปลี่ยนผ้าก๊อซที่สะอาดให้กับผู้ป่วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมล้างท่อชั้นในค่ะ เพื่อล้างเอาเสมหะหรือว่าสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ออกสำหรับตัวท่อนะคะ จะมีทั้งบริเวณชั้นนอกนะคะ แล้วก็บริเวณชั้นในที่จะสามารถถอดออกมาล้างได้นะคะ หลังจากล้างทำความสะอาดและเช็ดจนแห้งดีแล้วนะคะ แล้วก็กลับใส่กลับเข้าไปให้ผู้ป่วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมล็อกด้วยค่ะสำหรับการทำความสะอาดท่อชั้นในนะคะ เราจะมีความรู้บริเวณท้ายคลิปวิดีโอนะคะ อาการผิดปกติที่จำเป็นที่จะต้องมาพบแพทย์นะคะ อันดับแรกเลย ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับตัวท่อ ไม่ว่าจะเป็นท่อหลุด ท่อหัก หรือว่ามีสิ่งสกปรกที่ไม่สามารถล้างออกได้ ให้รีบมาพบแพทย์โดยด่วนค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับบาดแผลเจาะคอนะคะ ถ้าแผลมีอาการบวมแดง มีหนอง หรือมีเลือดซึม ให้รีบมาพบแพทย์ค่ะ ข้อที่ 3 ถ้าผู้ป่วยมีอาการผิดปกติ เช่นมีไข้ ไอ เสมหะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวขุ่นหรือสีเหลือง ให้รีบนำมาพบแพทย์ค่ะ
ท่อหลอดลมคอคือท่อที่ใส่ในหลอดลม ภายหลังการเจาะคอ โดยใส่ผ่านผิวหนังและกล้ามเนื้อคอ เพื่อให้อากาศสามารถผ่านเข้าสู่หลอดลมและปอด โดยไม่ต้องผ่านช่องจมูกและลำคอส่วนบน ท่อหลอดลมคอมี2ชั้น คือ 1. ท่อชั้นนอก 2. ท่อชั้นใน หรือแกนด้านใน ซึ่งแบ่งออกเป็น2แบบ คือ ชนิดโลหะและพลาสติก วัตถุประสงค์ของการล้างท่อหลอดลมคอ 1. เพื่อให้ผู้ป่วยหายใจสะดวก ป้องกันการอุดกั้นทางเดินหายใจ 2. เพื่อป้องกันการติดเชื้อของทางเดินหายใจ และบริเวณแผลเจาะคอ อุปกรณ์สำหรับล้างท่อหลอดลมคอ 1. ชามแช่ท่อหลอดลมคอ 2. หม้อต้ม 3. แปรงขนไก่ขนาดเล็ก 4. น้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอก 5. น้ำยาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 6. ลูกยางแดง ขั้นตอนการล้างท่อหลอดลมคอ 1. ล้างมือให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง 2. หมุนล็อกท่อหลอดลมคอ แล้วถอดท่อหลอดลมคอชั้นในออกอย่างเบามือ 3. นำท่อหลอดลมคอชั้นใน แช่ในน้ำยาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 30 นาที 4. ล้างท่อชั้นในด้วยน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอก และแปรงท่อด้านในด้วยแปรงขนาดเล็ก ให้คราบเสมหะหลุดออกให้หมด หลังจากนั้นนำท่อโลหะล้างน้ำให้สะอาด และนำไปต้มด้วยน้ำเดือด 30 นาที แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดผึ่งให้แห้ง 5. ในกรณีที่เป็นท่อพลาสติก หลังแช่ในน้ำยาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 30 นาที และล้างสารเคมีออกด้วยน้ำสะอาด ผึ่งให้แห้ง 6. ก่อนใส่ท่อหลอดลมคอ ให้ผู้ป่วยไอเอาเสมหะออกให้หมด หรือดูดเสมหะด้วยลูกยางแดง หรือใช้เครื่องดูดเสมหะจนกระทั่งทางเดินหายใจโล่ง 7. สวมท่อหลอดลมคอ แล้วหมุนล็อกท่อหลอดลมคอให้สนิท ป้องกันการหลุดหรือเลื่อนของท่อแกนใน 8. หลังจากนั้นดูแลทำความสะอาดแผลให้ผู้ป่วยสุขสบาย